ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ EasyAstro กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องทีเด็ดเกร็ดโหรนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ ทีเด็ดเกร็ดโหรเนี่ยเป็นคลิปที่เราได้ออนผ่าน Shorts นะคะ ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำให้ท่านฟังว่าทีเด็ดเกร็ดโหรนี่คืออะไรนะคะส่วนคำว่าทีเด็ดเกร็ดโหรเนี่ยเป็นเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางด้านโหราศาสตร์ที่เป็นมรดกล้ำค่าของครูโหรนะคะ ที่ดิฉันได้พยายามรวบรวม แล้วก็นำมาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ หนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าใครที่บอกเกร็ดเคล็ดลับเหล่านี้ แล้วก็นำเกร็ดเคล็ดครูพวกนี้ไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ ก็จะเสริมทำให้ดูดวงชะตาได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็เป็นเสน่ห์ของหมอดูหรือนักโหราศาสตร์ที่จะเอาทีเด็ดเกร็ดโหรที่เป็นเคล็ดครูนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ด้วยนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่นะคะ เกร็ดโหรหรือความรู้ที่ครูโหรเก็บไว้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเคล็ดเป็นเกร็ดที่ใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ได้จริง แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะบอกกันปากต่อปากระหว่างลูกศิษย์ลูกหาที่สนิทสนมนะคะ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็จะมีการบันทึกเหมือนแอบแอบบันทึกไว้อะค่ะ ก็จะไม่ทำเป็นตำราบอกกัน ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันมาต่อเนื่องสอนกันมาปากต่อปากที่เรียกว่ามุขปาฐะนะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่าอย่างในเรื่องยกตัวอย่างว่าในเกร็ดโหรที่ดิฉันทำไปตอนที่หนึ่งมักจะมีการบันทึกข้อมูลไว้ในหนังสือหรือตำรานะคะ อย่างเช่นดิฉันเอาเรื่องของดวงยายีมาเล่าให้ฟัง ก็นำความรู้มาจากการที่ปรากฏในอนุทินโหรชุบนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะฝอยของคำทำนาย เห็นไหมคะว่าโหรไทยเนี่ยมีเสน่ห์ในการที่พอทายได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แล้วก็จะมีการบันทึกเก็บมาเพื่อที่จะส่งต่อเคล็ดดีๆให้กับลูกศิษย์ลูกหานะคะ อย่างที่อาจารย์บรรเทาจันทร์สอนนะคะ หรืออุตรพัฒน์ท่านบอกว่าเคล็ดหรือเกร็ดเนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมักจะหวงนักหวงหนานะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นภูมิความรู้ แต่จะกว่าที่จะบอกให้ลูกศิษย์ลูกหารู้เนี่ยก็ต้องเหมือนกับว่า ต้องพยายามลูกศิษย์พยายามจะไปเรียนกับสำนักนั้นสำนักนี้แล้วก็เก็บเกร็ดเคล็ดครูเอามา แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์กันนะคะ บางทีนะคะก็อาจจะต้องคอยไปนั่งเรียนเพื่อจะจับเคล็ดว่าครูคนนั้นคนนี้มีการทายยังไงให้แม่นยำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยเกิดความคิดว่าเมื่อเราพอจะมีตำรับตำราที่เป็นทีเด็ดเคล็ดครูที่เป็นเกร็ดโหรก็เลยนำมารวบรวมให้ผ่านคลิปสั้นๆหนึ่งนาทีที่เรียกว่าคลิป Shorts ทางด้านโหราศาสตร์นะคะ คราวนี้ดิฉันจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า ทีเด็ดเกร็ดโหรที่ถือว่าเป็นเคล็ดครูมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ข้อห้ามโหร ข้อห้ามโหรว่าอย่างนี้ค่ะว่าทายโทษทุกทารกทาริกาเรียนโหราครูห้ามการทำนายเห็นไหมคะบางทีครูก็จะออกมาเป็นคำกลอนหรือกวีให้ฟังแบบฟังง่ายๆไพเราะน่าฟังแต่เราก็ต้องตีความให้ได้นะคะว่าประเด็นที่ครูจะสื่อเรื่องเกร็ดโหรตรงนี้คืออะไรนะคะโดยในความหมายนี้ถือว่าเป็นกฎข้อสำคัญหรือกฎข้อห้ามทางโหราศาสตร์เลยว่าห้ามพยากรณ์ดวงชะตาว่าทารกหรือบุตร ว่าไม่เป็นที่พึ่งของพ่อแม่หรือว่า เป็นเด็กที่พึ่งไม่ได้เลี้ยงยากหรือเป็นเด็กที่ไม่ดีอย่างนี้ห้ามทำนายนะคะเพราะว่าจะเกิดอคติต่อพ่อแม่ในการเลี้ยงดูลูกอย่างนี้เป็นต้นนะคะเห็นไหมคะว่าครูโหรท่านมีจรรยาบรรณสูงมากในการที่จะพยากรณ์ดวงชะตาแล้วก็รวมถึงสร้างข้อห้ามข้อกำหนดไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ อันต่อไปค่ะ อันนี้เป็นทีเด็ดเคล็ดครูที่อาจารย์จรัญท่านบันทึกไว้นะคะบอกว่า ดวงจันทร์ข้างขึ้นนะคะห้ามทำการผ่าตัดเพราะอะไรคะเพราะว่า ในทีเด็ดเคล็ดครูเนี่ยท่านจะพูดไว้สั้นๆแล้วให้เราทำตามเป็นเป็นเหมือนแบบให้เชื่อตามนี้แล้วก็ทำตามนี้เช่นห้ามให้เลิกผ่าตัดในช่วงจันทร์ข้างขึ้นท่านจะบอกแค่นี้แต่ผู้ที่เรียนโหราศาสตร์จะต้องมาทำความเข้าใจเองว่าเพราะเหตุใดครูถึงห้ามไว้อย่างนั้นนะคะก็เพราะว่า ในช่วงจันทร์ข้างขึ้นอิทธิพลของดวงจันทร์ข้างขึ้นส่งผลต่อน้ำใช่ไหมคะดวงจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงเมื่อจันทร์ข้างขึ้นเราก็จะเห็นได้ว่าจังหวะน้ำจะขึ้นดังนั้นของเหลวในร่างกายโดยเฉพาะเลือดเป็นส่วนหนึ่งของของเหลวในร่างกายเมื่อเราทำการผ่าตัดในช่วงจันทร์ข้างขึ้นโอกาสที่เราจะเลือดออกเยอะเสียเลือดเยอะตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาเห็นไหมคะว่าคติหรือแนวคิดความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์ล้วนแล้วแต่มีเหตุและก็มีผลนะคะ ดังนั้นเราก็จะงดเว้นไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ก็จะงดเว้นในช่วงจันทร์ข้างขึ้นตามทีเด็ดเคล็ดครูที่เป็นเกร็ดโหรนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราก็ ยังทำ EasyAstro เรื่องจันทร์ไร้มุมหรือจันทร์ว่างมุม เห็นไหมคะว่า ครูโหรก็บอกว่าช่วงจันทร์ไร้มุมหรือช่วงจันทร์ว่างมุมที่เรียกว่า V O C นะคะ เป็นช่วงที่ดวงจันทร์ไม่ทำมุมกับดาวใดๆก่อนที่จะย้ายราศีออกไป ดังนั้นกิจกรรมที่ห้ามทำในช่วงนี้อาจารย์จรัญพิกุลท่านย้ำนักย้ำหนานะคะว่าอันแรกคือจะเกิดความสับสนความยุ่งยาก ควรงดการพูดคุยติดต่อหรือเจรจาหรือการประชุมนะคะ ขับรถก็ต้องระวังหลงทาง แล้วก็ท่านยังแนะนำอีกว่าให้นั่งสมาธิให้สวดมนต์ให้อยู่เงียบๆ เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านช่วง V O C ไปก็ค่อยทำกิจกรรมต่างๆ แนวคิดนี้ อาจารย์จรัญพิกุลท่านก็ได้ถ่ายทอดให้อาจารย์วรเชษฐ์ติยเกษม อาจารย์วรเชษฐ์ติยเกษมก็มาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์อีกทีหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ยังมีทีเด็ดเคล็ดครูที่ถือว่าเป็นเกร็ดโหรของท่านอาจารย์จรัญพิกุลเราก็ได้ทำ คลิป EasyAstro ไปให้ทุกท่านได้ติดตามแล้วนะคะ ก็คือเรื่องการขอเงินจากพระจันทร์เห็นไหมคะ อาจารย์จรัญท่านก็บอกว่าพอช่วงจันทร์ดับนะ ให้เอาเงินใส่กระเป๋าเยอะๆ แล้วก็ห้ามให้ใครยืมเงิน ถ้าเป็นไปได้ห้ามใช้เงินแยกเงินเอาไว้เป็นส่วนที่จะ เก็บไม่ใช้หรือว่าใส่กระเป๋าให้ตุงๆอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราก็มาพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ท่านถึงให้ขอเงินจากพระจันทร์ในช่วงจันทร์ดับ ก็ได้คตินี้ค่ะว่าช่วงจันทร์ดับอาทิตย์กุมจันทร์ อิทธิพลตำแหน่งของอาทิตย์กับตำแหน่งของจันทร์เนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันสนิทองศาสนิทราศี คืออยู่ด้วยกันกุมกันอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นอิทธิพลของการแสดงอิทธิพลของอาทิตย์กับจันทร์ก็จะส่งผลอย่างมากในช่วงจันทร์ดับนะคะ แล้ววันจันทร์ดับถือว่าเป็นวันแม่แบบ ในการที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามให้ประสบความสำเร็จ อาจารย์จรัญพิกุลท่านก็มีปัญญาที่ฉลาดปราดเปรื่อง เพราะท่านศึกษาโหราศาสตร์มาชั่วชีวิต ท่านก็เลยบอกให้ทุกคนว่าเอาเงินใส่กระเป๋าสิ แล้วขอเงินจากพระจันทร์จะทำให้เดือนนั้นทั้งเดือนคุณมีเงินใช้ตลอดเดือน เห็นไหมคะ ดิฉันก็ทำตามที่อาจารย์วรเชษฐ์สอน ก็พยายาม ในช่วงวันพระจันทร์ดับหรือวันนิวมูนหรือวันอมาวสี ก็จะเอาเงินใส่กระเป๋า แล้วก็อธิษฐานขอพรเพื่อขอเงินจากพระจันทร์นะคะสำหรับท่านที่มาฟังคลิปทีเด็ดเกร็ดโหรก็อย่าลืมกลับไปติดตามคลิปขอพรเพื่อจะขอเงินจากพระจันทร์ คุณก็จะเข้าใจตรรกะแล้วก็ที่มาว่าทำไมเราสามารถขอเงินจากพระจันทร์ได้และทำอย่างไรก็กลับไปติดตามคลิปที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันจะต้องเล่าให้ฟังก็คือว่า ในบันทึกของอาจารย์จรัญพิกุลในเอกสารโหราศาสตร์ ท่านมีเพื่อนสนิทที่เป็นนักโหราศาสตร์ท่านหนึ่ง อาจารย์จรัญบันทึกไว้อย่างนี้ว่า ครูโหรท่านนั้นนะคะป่วย แล้วก็มีเหตุจำเป็นให้เข้าโรงพยาบาลในวันจันทร์ดับหรือวันนิวมูนหรือว่าวันอมาวสี อาจารย์โหรท่านนั้นจริงๆดิฉันขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่าน เพราะว่า ถ้าเอ่ยมาท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากในวงการโหราศาสตร์เมื่ออดีต ดังนั้นท่านก็บอกกับอาจารย์จรัญพิกุลว่า ท่านคงไม่สามารถ ป่วยครั้งนี้คงจะไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ เพราะว่าท่านเข้าโรงพยาบาลในวันนิวมูน อาจารย์จรัญก็บันทึกไว้เลยค่ะว่าในที่สุดแล้วครูโหรท่านนั้นก็จากไป ตามที่ครูโหรท่านนั้นได้พูดเลยว่าเมื่อเข้าโรงพยาบาลในช่วงนิวมูนถือว่าวันแม่แบบแล้วก็เป็นวันสำคัญ จึงไม่ควรทำกิจกรรมที่ถือว่าไม่ดีนะคะ อย่างที่ ครูโหรท่านนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านจึงบอกอาจารย์จรัญพิกุลเอาไว้ อาจารย์จรัญพิกุลก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน ดิฉันได้มีโอกาสอ่านแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคุณประโยชน์สูงสุดของทีเด็ดเกร็ดโหรหรือว่าเคล็ดครูที่พยายามบอกกล่าวลูกศิษย์สนิทสนม เพื่อให้ลองเอาไปใช้ เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะ ดังนั้นเมื่อดิฉันมีทีเด็ดเกร็ดโหรอะไรดีๆ ก็จะอัดคลิปที่เป็น Shorts นะคะ หนึ่งนาทีสั้นๆค่ะสำหรับผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ เข้ามาฟังนะคะ เข้ามา Subscribe คุณจะได้เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับโหราศาสตร์ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน เรายินดีที่จะรวบรวมความรู้ตรงนี้มาบอกกันนะคะ เพราะว่า ดิฉันตั้งใจจะ ค้นคว้าวิชาโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสนำหนังสือโหราศาสตร์ดีๆนะคะ ไปมอบให้กับห้องสมุดนะคะ เพื่อจะเกิดประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์นะคะ ก็หวังว่าคลิป EasyAstro จะเป็นสาระน่ารู้โหราศาสตร์ง่ายๆ ให้ท่านฟังด้วยความรู้สึกสบายๆ แต่เกิดประโยชน์ในการนำวิชาโหราศาสตร์เป็นเข็มทิศให้กับชีวิตภายใต้วิจารณญาณของทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด เลือกเมนูกระดิ่งนะคะ หรือว่าเลือกเป็นรายการโปรด คุณจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆของพวกเราแล้วก็ทีมงานค่ะ สวัสดีค่ะ